ถวายบังคมลาสมเด็จพ่อพระมารดาก็ยังไม่ได้สั่งชวนมัดสีเสร็จ เสด็จมายังปราสาทกลางวังพระบิดาพลันเวสสันดรสะอื้นแล้วทูลขึ้นว่าพุทธที่เจ้าข้าไม่โปรดหม่อมฉันต้องโทษในประเทศไปเขตอารันด้วยเหตุทำทานกุศลมากมายหม่อมฉันเห็นว่านราชาติชายหญิงลุ่มหลงแต่สิ่งกิเลสเหลือหลายย่อมตกไปอยู่สู่ภูมิอบายสังเวชหรือไทยจึงออกทำทานหวังเป็นสะพานข้ามด่านกิเลสโอพระปกเกตกลับไม่สงสารเชื่อคำชาวเมืองคุณเคืองร้าวรานด้วยกล่าวหม่อมฉันถวายบังคมลานับนับตั้งแต่นี้ร้างไกลออกห่างเหินทูลกระหม่อมเจริญยิ่งพระชนพรรษาปกครองประเทศขันเขตสีมาขอฝากมารดาของโลกด้วยคน ลูกจะคืนวังเดินวังไม่ได้ต้องเสสังไปอยู่ในไพรสนจนกว่า ที่จะสิ้นสุด พระชนเป็นผีเฝ้าพ้นป่าหิมพานต์เจ้ากรุงสนชัยได้ฟังโอรสพิไร กำสดหรือไทยร้าวชานตรัสกับมัตสี เป็นที่ทัดทานเจ้าจะพาหลานทั้งสองไปใหญ่ จะไป กับผัวตัวหรือลูกรัก แม่ควรที่จักโกรธพ่อ ไปได้ หรือเห็นว่าพ่อขับผัวจากเวียงชัยลูกเอ๋ยอย่าไปพ่อว่าจงฟังป่าหิมมาพานดินรานกินกัดยุงสารพัดที่นอนที่นั่ง มีแต่ใบไม้ในไพรกำบังเสวยก็ยังผลไม้ในดงริมชโลทอนงูเหลือมนอนอยู่แม้มันไม่โซ จะมีพิษสงแต่มันวิดน้ำลำธารแห้งลงแล้วมันก็คงงมปลามากินลูกเอ๋ยแม้ผ่านพบมัน ในป่ามัทสีจะพาควันภวาสิ้นหมูมีร้ายลำตัวดำเป็นนินจากพลานชีวินมัดสีไว้ชนส่วนพวงของเจ้าจะเอาตัวนี้แล้วลูกมัดสีหรือจะหนีพ้น ถึงจะปีนต้นไม้กำบังกายตนจะพลัดตกหล่นจากต้นครูเกลียวในน้ำนองใหญ่น้ำใส ที่แจ้งควายป่านอนแปลงกำลังคึกเปลี่ยวเห็นคนวิ่งไล่เข้าไปขวิดเฉียวมัดสี จะเลี้ยวพึ่งใคร เมื่อกลัวชะนี ลิงข้างบางก็โหยให้สนทยาไกลขมุกขมัว ลูกจงรำพึงเร่งนึกถึงตัว จะติดตามผัว เพราะว่าแม่ควร